สวัสดีครับมาพบกับผมชุดสันติสุขที่สามศูนย์สามชุดควบคุมที่เก้าห้าสามนะครับวันนี้จะมาดูกิจกรรมการแข่งกีฬาของ นักเรียนภายในหมู่บ้านตำบล บันนังสาเรงนะครับโดยกิจกรรมจัดขึ้น ทั้งมีสี่โรงเรียนนะครับในสพฐนะครับภายในตำบลบันนังสาเรงครับกิจกรรมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ทุกคนนั่งที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อเช้าที่เดี๋ยวจะลงแข่งแล้วทุกคนนั่งที่ค่ะ